ภาษาตราดเนี่ยโดยนิสัยแล้วเนี่ยคนตราดจะเป็นนักเรียนเป็นครูเป็นข้าราชการเนี่ยอยู่บ้านนะพูดตราดกันทั้งนั้นแหละ แต่มันมีเรื่องที่น่าขำน่าหัวเราะอยู่เรื่องคนตราดเนี่ยเวลาอยู่กันเองเนี่ยจะพูดตราดกัน เป็นวิถีชีวิตอ่ะพอลงกระไดแต่นั้นแหละ กลายเป็นภาษากลางไป พูดภาษากลางไปสักพักหนึ่ง ลืมลืมตัวก็วกมาที่ตราดอีกเขาเรียกว่าน้ำกร่อยอย่างเช่น คนไปเจอกันเนาะถามว่าไอ้ที่มาเนี่ยมาไงอ่ะ อ๋อไอ้ที่มาถึงนี่ได้ก็มาก็รถ เด็กที่บ้านก็มาส่งอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับไงอ่ะเอ๊ะก็ดุมจะต้องหารถกลับเองอย่างนี้เป็นต้น คือคือลืมจริงๆแล้วเนี่ยโดยวิถีชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ใช้กัน กันอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยหรือคนอื่นที่ยังอยู่ในพื้นที่ตราดเนี่ยยังพูดกันอีกเยอะแยะ จริงๆภาษาตราดเนี่ยฉันเคย ได้ยินคนในกรุงเทพที่เป็นคนรุ่นเก่าๆเขาบอกว่าเสียดาย ภาษาตราดน่ะเป็นภาษาที่น่าฟังมาก มันเป็นภาษาที่มีน้ำเสียงขึ้นขึ้นลงลงเนิบเนิบหนับหนับเหมือนเสียงสวดมนต์ ทำไมอ่ะคนตราดถึงไม่ค่อยจะนิยมพูดกันเลยอ่ะเออนั่นน่ะสิทำไมเราถึงไม่ค่อยนิยมพูดพี่น้องสังเกตพี่น้องจากจังหวัดระยองไหม พี่น้องเคยสังเกตพี่น้องจากจังหวัดสุพรรณบุรีไหมเขายังรักษาภาษาถิ่นเขาได้ ถ้าตราดจันทร์ระยองสุพรรณหรือแต่ละจังหวัดเนี่ยนำภาษา ที่เคยใช้ดั้งเดิมเนี่ยเอามาใช้อีกเนี่ยฉันว่ามันเป็น ภาษาวิชาการเขาเรียกมันเป็นอัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยเออมันเป็นลักษณะที่เอาเอา อะไรเขาเรียกล้อเลียนไม่ได้เลียนแบบไม่ได้ดังนั้นมันเป็น อัตลักษณ์มันเป็นลักษณะของมันเอง ซึ่งคนจะล้อเลียนคนตราดก็เหมือนกัน ฉันขอโทษนะบางคนคุยคุยกันแล้วก็ฮิฮิฮิฟังแล้วมันน่าฉกหนาเหลือเกินมันน่าฉกปากให้แตกเพราะมันไม่เข้ามันไม่ใช่วิถีชีวิตนะฉะนั้นเรามาสืบทอดอย่าอาย อย่าอายภาษาเราเนี่ยขอโทษถ้าจะพูดว่าภาษาโคตรพ่อโคตรแม่เรานี่แหละมีเสน่ห์ แล้วคนอื่นก็ล้อเลียนยากไม่ต้องมาก็เช่นคำว่าสงาดเนี่ยบางคนเนี่ย พูดยังไงก็ไม่สงาด บางคนสงาดบางคนสงาดไม่ใช่ฮะถ้าคนตราดนี่สงาดและสงาดคนตราดนี่ต้องลากยาวแล้วมีการกระตุกเสียงหน่อยๆด้วยอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นอัตลักษณ์ของเรา